สวัสดีค่ะ K&B Channel ช่องนี้ข่าวจริง จากเหตุการณ์จริง และจากใจจริง ทำข่าวเพราะรักความเป็นธรรมค่ะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย จากเพจเพจหนึ่งนะคะ โพสต์ว่า คนที่กำลังใส่ความรังแกครอบครัวนี้ ขอหยุดฉุกคิดสักแป๊บหนึ่ง และใช้สติที่มีอยู่ของคุณทั้งหมด คิดคิดคิด ว่าคุณกำลังทำร้ายใครอยู่ ปลอ ถ้าลุงเป็นนักเลงหัวไม้ หรือเปิดบ่อนค้าประเวณี การงานไม่ทำ ค้ายา โกงกินชาวบ้าน เสพยา คุณจะทำอะไรกับลุงก็เชิญเลย เราจะสนับสนุนด้วย แฮชแท็ก แต่นี่มันตรงกันข้ามเลย กับตั้งใจทำมาหากินสุจริต ใช้แรงกาย แลกเงิน ในเพจนี้นะคะ ก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นดังนี้ค่ะ คนแรกบอกว่า มันเป็นภาพที่บ่งบอกถึงความขยันของครอบครัว ช่วยกันทำงาน ทำมาหากิน ชีวิตบ้านๆ ครอบครัวน่ารัก อบอุ่น บ้านเล็กในป่าใหญ่ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คนต่อมาบอกว่า เห็นด้วยค่ะ หยุดทำร้ายครอบครัวลุงเถอะค่ะ คนต่อมานะคะ ส่งภาพเป็นรูปหัวใจ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ คนต่อมาบอกว่า จากร้ายจะกลายเป็นดีค่ะ คนต่อมาบอกว่า ลูกเต้าสุขภาพดี อ้วนจ้ำม่ำ แสดงว่าพ่อแม่ให้ความสำคัญกับปากท้องของลูก มากกว่าสิ่งอื่นใด ไม่เหมือนบ้านหลังใหญ่ กินแต่ข้าวกับปลาแดก ลูกกระจอย เลี้ยงทิ้งทิ้งขว้างๆ จนตายในที่สุด วิเคราะห์ค่ะ ผิดถูกขออภัย คนต่อมาบอกว่า ลุงปลูกต้นมะเขือด้วยนะ พอมันออกดอกออกผล มันจะได้มายึดเป็นไม้หวงห้าม ผักกาดผักชีปลูกเลยครับ คนชาติชั่วใจต่ำทราม แดกขี้หมามาเกิด มันจะแจ้งข้อหาเพิ่ม ให้โคตรโคตรแม่งมันสะใจ คนต่อมาบอกว่า เป็นห่วงครอบครัวนี้มากเลย กำลังโดนรังแก จะเอาให้ถึงที่ หรือยังไง จะเอากันให้ตายไปข้างหนึ่งเลยใช่ไหม สงสารเด็กตาดำๆบ้าง สงสารลุงกับป้ามั่ง เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดา แต่โดนหนักๆใหญ่ๆทั้งนั้น คนต่อมาบอกว่า เห็นข่าวลุงถูกกลั่นแกล้งต่างๆนานา ร้องไห้ตามตลอด เพราะคิดถึงอกเขาอกเราค่ะ สงสารครอบครัวลุงพลทุกคนค่ะ คนต่อมาบอกว่า อยู่แบบนี้แหละดีแล้ว มันไม่อิจฉา พอดังมีแต่คนหาเรื่องมาให้ เห็นเพื่อนได้ดีอิจฉาตาร้อน สู้ๆลุงพลป้าแตนจากคนนครศรี คนต่อมาบอกว่า ถึงลุงผิดก็ไม่เกลียด สงสารเด็กไอ้คนเลวมันเลวยิ่งกว่าคนฆ่าน้องชมพู่เสียอีก เด็กสองคนเหมือนกับต้องตายทั้งเป็น เวลาไปโรงเรียนแกจะเป็นยังไง เอาความแค้นส่วนตัว คิดดูมันเลวมาก สำหรับแอดแล้วก็เสียน้ำตามาหลายครั้งแล้วเหมือนกัน ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเอง เพราะข้อหาแต่ละข้อหาที่อ้างมาเหมือนเด็กทะเลาะกัน คงลืมไปละมังว่าชาวโลกเขาดูอยู่ คนเขาดูเขาก็รู้ ก็เห็นว่าอะไรถูกอะไรควร หลับหูหลับตาแต่จะเอาเรื่อง ไม่รู้ว่าพ่อแม่สอนมาให้รังแกคนอื่นหรือไง งึดหลาย ส่วนใครมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันมานะคะ แล้วก็ก่อนจบคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ